เกิดหยังขึ้นครับนี่ครับ
มาทางใกล้ๆเลย
อุ้ย
ยกเงินย่า
ได้มาแต่ไส
ว่ามันคนน้อย
เรือแล้ว
กับป่า
ไปดีมู่บนแล้วน่ะ
ได้มาแต่ไสครับนี่
ห้วย
คิดเบ็ด
คิดเบ็ดบางลงไปอัน
ปาด
เรื่องงานบางเที่ยงก็ไปจัดได้แล้ว
ใส่ละใส่ละผู้สิทธิ์
นี่แหละครับ
เย็นขโมย
โอ้
เรียบร้อยเสียบผู้คุ้ม
จัดเต็มเลยแล้วมื้อนี้มื้อวานก็ได้ตัวหนึงเด้ล่ะ
ปาด
ว่านก็ได้ตัวหนึงซ้ำกันนี่แหละครับมื้อวานนี่ก็ได้
แม่นบ่
ครับ
20 บาท
สั่งไปนี่สั่งไปนี่จักโล
สั่งเราเจ็ดครับ
7 โล
เชื่อวะเชื่อวะ
สุดยอดเลยครับ
เสียตีเสียตี
งาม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 
ราคา20 ยูโร
20 ยูโร
ถ้ามันชื่อหมูหน่อยมันเท่าก็ได้ตัวหนึงแหละครับ
งามงาม
ยูโรละ3 บาท
แกว่า
3 7 21
แกว่าคว้าให้เอา3 บาทบ่คว้าก็สิ2 บาทถึงตัว
มันเท่ากับโต๊ะเข้าไปหลายบาทอยู่ครับ
คือว่า
หมูหน่อยตัวหนึงอยู่
โอ้ยจะไปปาดจ้อพะนั่นคือปาด
ถุงดำมาห้องเนี่ย
นี่นะครับ ผู้โชคดี ฝีมือเน้นเน้นนวลนวล
ถุงดำไหมถุงดำไหม
ล้วนล้วน
มาห้องไหม
โอ้ปลาผูดิ
ๆปลาผูก็จะมีใคร
ปลาเมียมาสั่น
ใครออกแล้วดาบโกนบ่ล่ะ
ประมาณ
7 โลได้
นี่จางเลยปลา
ปลาเที่ยงเราสิไปเอามาเสาร์นี่ละอาทิตย์นี่ละ
ปลาอยู่นั่นเนาะ
อาทิตย์นี้ละ
เพราะว่าตัวละ21 บาท
ตู้เย็นบ่มีใส่เด้อพอจะฝ่ามาหลายตู้เย็นเดี๋ยวอัง
20 บาทดิ
37
จักเท่าไหร่บัวแต่ว่าคว้าให้เอา3 บาทจังซี่มันบ่คว้าให้2 บาททั้งตัวเนาะ
เออเท่านั้นเนี่ย
งามงามครับงามงามงามแห้งงามแห้ง
3 7 21
งามแห้งพี่น้องเลย
มีเขาคว้าเองไหมลดราคาเดี๋ยว
มื้ออื่นจะมาจะสองตัวมื้ออื่น
เดือนสองตัวแบบ
ตัวนี้ผูกไว้อยู่เดี๋ยวนี้
ปาดได้ละคุยคักเนาะ
ผูกไว้อยู่
แต่ยังไง
สิผูกไว้อยู่ผูกไว้
ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับคลิปนี้
เอา3 บาทว่าท่านคว้าเอง2 บาทละบัด
ผมก็งามอยู่